ทวาทศอาโปธาตุทวาแปลว่า2ทศแปลว่า10ก็12นะอาโปก็น้ำธาตุก็องค์ประกอบที่สำคัญของร่างกายหรืออวัยวะของร่างกายที่เป็นของเหลวซึ่งก็อย่างที่บอกว่าเป็นของเหลวจริงๆก็คือเป็น body fluid หรือของเหลวในร่างกายจริงๆก็10ชนิดและเป็นของเหลวที่เป็นไขมันซึ่ง มีไขมันเป็นส่วนใหญ่ก็คือมันข้นนะเมโทก็คือไขมันที่อยู่ใต้ผิวหนังไขมันที่อยู่ที่ตับไขมันที่พอกอยู่ในอวัยวะภายในเรานะอันนี้ก็เรียกว่าเมโทกับน้ำมันนะฮะน้ำมันคือมันจะเหลวกว่านะครับเช่นเวลาเรามีเหงื่อเนี่ยมันก็จะมีต่อมเหงื่อที่มีเหงื่อข้นที่มีน้ำมันเยอะนะกับที่เหงื่อใสซึ่งมีน้ำเยอะ หรือต่อมไขมันที่ทำให้ผิวเราเนี่ยมีความ ชุ่มชื้นแห้งไม่แตกเหมือนเราทาโลชั่นนะครับนะนั่นก็เกิดจาก ต่อมไขมันและไขมันที่เข้ามาเคลือบผิวแบบนั้นก็จะเป็นมันเหลว หรือวสาและไขมันหรือมันเหลวเนี่ยก็จะเป็นไขมันที่ละลายอยู่ในเลือดด้วยเวลาเราตรวจว่าไขมันในเลือดสูงไม่สูงเช่นเราตรวจไตรกลีเซอไรด์เราตรวจคอเลสเตอรอลและคอเลสเตอรอลแบ่งออกเป็นคอเลสเตอรอลที่มันจับกับโปรตีนชนิดความหนาแน่นต่ำที่เรียกว่า LDL ความหนาแน่นต่ำมาก VLDL หรือความหนาแน่นสูง HDL อะไรพวกนี้ก็เป็นไขมันที่ละลายอยู่ในสภาพของของเหลวอันนี้ก็เรียกว่าวสานะครับทีนี้เรามาดูกันสิครับว่า ถ้าเกิดความผิดปกติของธาตุน้ำ ไม่ว่ามันจะกำเริบคือมันทำงานหรือมันมีมากเกินมันหย่อนคือมันทำงานน้อยหรือมันมีน้อยเกินแล้วก็มันพิการก็คือมันเสียคุณสมบัติเสียคุณลักษณะ ไปเนี่ยแล้วมันจะเกิดอาการอะไรได้บ้างซึ่งก็เป็นตัวอย่างของอาการที่ถูกบันทึกไว้ในตำราทางการแพทย์แผนไทยครับเรามาติดตามดูกันนะครับ